สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องชัยลุยเฮงนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็เข้ามาพบมาเจอกันนะครับเป็นเหมือนประจำนะครับในทุกๆวันนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในเด่นล่างนะครับในเด่นล่างนะครับในที่ในงวดนี้นะครับมาดูกันนะครับซึ่งนั่นแหละก็ได้ดูนะครับในสูตรนี้กันไปแล้วนะครับเนาะสูตรวิ่งล่างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะสูตรนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดงวดติดนะครับในงวดที่สิบสองจะมาไหมนะครับระหว่างในที่เด่นหกเด่นเจ็ดซึ่งนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาดูในหลายๆสูตรเนาะว่าเด่นล่างเนี่ยนะครับมันพอจะเป็นในที่ในเลขไหนได้บ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็มาดูในสูตรเก่าด้วยนะครับเนาะอ่ะ สูตรล่างเดินดีนะครับในงวดที่แล้วนี่ตัวเด่นก็ยังมาอยู่เนาะในสูตรนี้นะครับเนาะ ล่างเดินดี เป็นสูตรเก่าเนาะใช้มานะครับก็เป็นปีปีกว่าแล้วนะครับอ่ะมีในที่ในสี่สอง สี่สาม สี่สี่นะครับแล้วก็สี่ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหกสอง หกสาม หกสี่นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหกห้านี่แหละครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ซึ่งในสูตรเนี้ยนะในงวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะนะครับจะมาในแค่ในตัวเด่นนะครับเนาะเออนะนั่นแหละนะครับเนาะ นี่แหละใครชอบนำไปจับไว้นะสูตรนี้ใช้มาก็หลายงวดแล้วมันก็มาชนกันนะครับกับในตัวเด่นตัวนี้อยู่เนาะเออหรือจะเอาหกเจ็ดเนี่ยเนี่ยมีหกอยู่ในตรงนี้ เนี่ยสูตรนี้หรือจะเน้นไปที่ในเด่นหก นะเนี่ยก็หวังว่าในตรงนี้จะเข้าอีกนะครับ แล้วก็ในสูตรเนี้ยนะครับผมสังเกตมางวดสองงวดแล้วนะเป็นสูตรสามตัวนะครับ เป็นสูตรสามตัว สองสูตรนี้สูตรนี้นะครับเป็นสองชุดเนาะสามตัวสูตรนี้เป็นชุดเดียวนะซึ่งสังเกตว่ามันชนกันนะครับมาสองงวดแล้วเนี่ยมัน มันมันมักจะมาในตัวเด่นนะครับ อาจจะเป็นเด่นล่างเลยก็ได้เนี่ยในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย อ่าลองดูในงวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วนี่ หนึ่ง ทับสอง สิบหกทับสอง หนึ่งทับสามอ่า เนี่ย หนึ่งกุมภาเนี่ย มีเก้ากับศูนย์นะเด่นเก้าเด่นศูนย์เนี่ย เด่นเก้าเด่นศูนย์เหมือนกันเลยนะครับผลออกมาล่างเนี่ยก็จะเป็นในที่ในเก้าสองเนี่ยเนี่ยมันก็มีนะมันมีในเด่นล่างที่มันชนกันแล้วงวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วสิบหกเนี่ยสิบหกเนี่ย เจ็ดศูนย์หกเนาะอ่าเด่นตัวนี้ อันนี้ศูนย์ห้าหกเจ็ดเนาะอ่ามาชนอันนี้ในศูนย์นะครับศูนย์แล้วก็หกเจ็ด ก็แสดงว่าหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดจะมาล่างนะครับก็ในงวดที่แล้วก็มีมาล่างนะมีมาศูนย์ แล้วในงวดล่าสุดเนี่ยนี่เลยครับ สามเก้าสามศูนย์นะห้าสามสี่เนี่ย ชนกันในที่ในสาม หรือว่าสามจะมาล่างนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับสามเด่นสามเนี่ยจะมาล่างนะครับหรือจะมาจับกันกับในสูตรนี้ เนี่ย สามมาล่างนี่มีหกสามหรือจะเน้นไปคู่เดียวหกสามสามหกเก้าสามสามเก้าพลิกกลับหัวด้วยนะครับ หรือจะลองนำไปตัดกับในเลขดับ เลขดับเหรอเลขดับนะครับเลขดับในงวดล่าสุด เลขดับนี่ก็จะ วันที่หนึ่งนะครับ งวดที่แล้วหลุดเนาะอ่านะครับที่ผมบอกว่าเอ๊ะนะครับเนี่ยศูนย์กับแปดอ่าศูนย์กับศูนย์เนี่ยในตรงเนี้ย เหมือนกับในงวดนี้เลยมันก็เลยออกเลขเหมือนกันเลยนะแค่สลับกันนะครับเนาะอ่ะ มาดูนะครับ อ้าวย้ำสีเขียนกับบ่ออก มาดูนะครับก็ในหลักสิบนะงวดที่แล้วออกแปดศูนย์เนาะ อ่ะอันนี้ก็ พลาดไปนะครับสูตรนี้นั่นแหละนะครับมันชอบหลุดนะใน สูตรเนี่ยเนี่ยสูตรเนี้ยเอาอยู่นะครับเนาะ ในหลักสิบเนี่ยครับงวดนี้ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สองนะครับ ส่วนในดับหน่วยนะก็จะเป็นในที่ในแปด หก เก้า ห้า แล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่งนะครับ นี่แหละนะสำหรับ หลักสิบเนาะหลักสิบอีกแล้วนะครับเนาะดับศูนย์อีกแล้วนะนะกลัวจะมาเหลือเกินนะถ้าดับดับมาแบบนี้นะครับเนาะอ่ะก็ลองดูนะครับสูตรเลขดับนะบางทีมันอาจจะเป็นเลขเด่นก็ได้นะแต่สูตรเนี้ยเอาอยู่มาหลายงวดแล้วเนาะเนี่ยดับหน่วยเนี่ย เนี่ยดับหน่วยสูตรแรกเนี่ยสูตรที่มันน่าจะหลุดผมว่าไม่หลักสิบก็หลักหน่วยแหละผมว่าน่าจะหลุดนะครับเนาะเออก็ลองดูแล้วกันนะครับเนาะผมว่าน่าจะหลุดนะหลุดแน่นอนนะไม่หลักสิบก็หลักหน่วยเพราะว่างวดที่แล้วหลุดงวดนี้มันต้องหลุดต่อกันมานะครับเนาะอ่ะอาจจะลองนำไปตัด ห้ากับหกเนาะเนี่ย เนี่ยหกเนี่ยเด่นหกเด่นเจ็ดหรือว่าหกจะมาในที่ในหลักหน่วย นะครับเออถ้ามันจะหลุดนะ ก็ลองนำไปจับก็ดูได้นะครับเนาะอ่ะก็นี่แหละนะครับเนาะสลับในที่ในล่างนะครับที่น่าสนใจนะครับซึ่ง ก็มีหลายๆสูตรนะครับเนาะเออแล้วก็ในสูตรนี้ด้วยเนาะ สูตรนี้ลองดูนะครับก็หลักสิบก็เอามาจากในสูตรนี้แหละ อ่าก็จะเป็นในที่ในหกเจ็ดเนาะอ่าหกเจ็ด อ่าลองมาดูในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยหลักหน่วยก็ นี่แหละอ่ะเราเอาผลในงวดที่แล้วนะครับผลในงวดที่แล้ว ผลในงวดที่แล้วห้าเก้า ห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์นะครับก็ ในตรงหลักหน่วยตรงเนี้ย เด่นตัวแรกนะครับเด่นตัวแรก ในหลัก หลักพันเนาะหลักพันก็จะคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็ห้าหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่ห้า สิบคูณห้าหน่วยคูณสาม แล้วก็สิบล่างคูณหก ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์อ่ะอันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์หาก็เป็นศูนย์นะครับสี่ ห้า ยี่สิบ หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด แปด หกนะครับเป็นสี่สิบแปด จับเป็นหก หกบวกกับแปดเนี่ยก็จะเป็นสี่เด้อ สี่อ่ะได้ตัวนี้ตัวแรกนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับหลักร้อยคูณด้วยสองหน่วยบนคูณด้วยหกแล้วก็หน่วยล่างคูณด้วยเลขคงที่ห้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า สี่ สองเป็นแปดนะครับเจ็ด เจ็ด หกนะเจ็ด หกเป็นสี่สิบสองเด้อแล้วก็ศูนย์ ห้าได้ศูนย์ ก็ตัดไปนะครับก็จะเป็นห้า อ่าได้สี่กับห้าเนาะ อ่าสี่ ห้านะครับสี่ ห้า อ่ะโอเคจับคู่เนาะจับคู่ให้ได้หก สี่ หก ห้า หก สี่ หก ห้าแล้วก็เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านี่แหละนะครับ เอออ่ะมันจะมาไหมนะครับเนาะสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็ในเด่นฝั่งนี้ก็มาอยู่เนาะ เออแต่ในฝั่งนี้ไม่มาเนาะ หนึ่ง งวดก่อนออกสี่ ลองดูไหมลองดูบนมันออกบนไหมเนี่ยสี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่เออก็ไปบนเนาะเนี่ยเด่นตัวนี้อาจจะไปบนก็ได้เนาะแต่ก็ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะมาก็ได้เนาะในสูตรนี้นี่แหละนะใครชอบนำไปจับนะครับนำไปติดไว้นะเป็นสูตรสองตัวล่างนะครับสถิติก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหก เจ็ดงวดนะเจ็ดงวดเนาะเออพลาดมาสองงวดแล้วนะครับเจ็ดงวดนี่ลองดูว่าสูตรนี้นี่จะกลับเข้ามาได้ไหมนะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับใครชอบนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเอ้าลืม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 สูตรนี้เลยนะครับเนี่ย สูตรเก่านะครับเด่นล่างนะใช้มาก็หลายงวดแล้วนะแต่สูตรเนี้ย ก็มีในเด่นล่างอยู่เนาะเออแต่เป็นเพิ่มแต้มไปแปดเก้าเนี่ยห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนาะมาสามงวดติดเลยในตรงนี้นี่ ก็แสดงว่าเนี่ยมันชนกันเป็นหกเจ็ดก็แสดงว่าเน้นในเด่นหกเจ็ดนะครับมันชอบมาในหลักสิบเนาะอ่าในงวดที่แล้วก็แปดมาในหลักสิบเก้ามาในหลักสิบนะครับมีพลาดในงวดนี้มีห้านี่แหละ ก็แสดงว่าหกเจ็ดเนี่ย นะครับเน้นไปในหลักสิบแล้วกันนะหกเจ็ดเน้นไปในหลักสิบอาจจะเป็นชุดนี้สูตรนี้ที่มาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นในสูตรนี้นะเนี่ยถ้ามีสูตรหกเจ็ดอันนี้มีหกเนาะอ่าก็เหลือในแค่นี้นะครับในเด่นหก เนี่ยก็มาชนกันนะครับหกห้าอ่าเลขพศจะมาไหมหกสี่หกห้าเออมีชนกันในสองคู่เนี้ย นะครับเนาะเอานี่แหละนะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงรวยปังๆกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ